แล้วก็เร่งเสียงออกมา แล้วก็จะมีปรับ จะร้องเป็นคาราโอเกะได้เลยนะครับ ส่วนไมค์ลอยเราจะมาเสียบที่2ช่องนี้ นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะเร่งขึ้นมา ไมค์2ตัวเราสามารถเสียบ power mix ตัวนี้ได้เลยนะฮะ ใช้ร้องคาราโอเกะ เปิดเพลงร้องได้เลย เล็กๆ กับคุณภาพใช้ได้นะครับ ราคาประหยัดมากนะครับ ชุดนี้ ครับ ชุดนี้นะครับทั้งหมดอยู่ที่ สวัสดีครับผมบาสพีเอสครับ มีบางคนถามว่าอยากจัดชุดคาราโอเกะนะครับในราคาไม่ถึง 10,000 บาท เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูครับว่างบไม่ถึงหมื่นมีอะไรบ้างกับรีวิวเครื่องเสียง by บาสครับ โดยชุดที่เราจัดชุดนี้นะครับจะตอบโจทย์กับคนที่อยู่ในบ้านนะครับในคอนโด หรือว่ามีที่เล็กๆ อยากจะร้องเพลงคาราโอเกะสักชุดหนึ่งนะครับแล้วงบไม่ถึงหมื่นครับชุดนี้นะครับจะประกอบไปด้วย power mix 1 ตัวนะครับแบบนี้เลย นะครับพวกนี้จะเป็น power ที่มีแอมในตัวนะครับไม่ต้องไปต่ออะไรแล้ว ต่อเข้าตู้ลำโพงใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตู้ 10 นิ้ว 1 คู่นะครับเป็นชุดคาราโอเกะแบบนี้ครับ แบบนี้ก็จะมีเสียงครบเลยนะครับไม่มีเสียงเบสกลางแหลม จะอยู่กับตัวตู้ใบนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ 1 คู่ power mix 1 ตัวก็สามารถเล่นคาราโอเกะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบเสียงกันดีกว่าว่าชุดนี้เสียงจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราได้ทดสอบเสียงชุดนี้กันแล้วนะครับ ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ จากในคลิปเมื่อกี้นะฮะตัวนี้ก็จะมีเสียงกลางแหลมที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเสียงเบสที่นุ่ม เหมาะสำหรับใช้ในคอนโด ใช้ในบ้านนะครับ เนื้อที่เล็กๆ รับรองไม่รบกวนคนอื่นแน่นอนนะครับ ชุดนี้นะครับบางคนอยากรู้แล้วว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ ชุดนี้ 6,000 บาทมีอะไรมั่ง คุณจะได้เป็น power mix 1 ตัวแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย1ตัวนะฮะ แล้วก็ได้เป็นตู้10นิ้ว1คู่นะครับพร้อมชุดสายต่อโทรศัพท์ต่อโน้ตบุ๊กผมมีแถมให้หมดแล้วก็สายเข้าลำโพง2ชุดนะครับที่สำคัญครับผมแถมไมค์ให้ด้วย2ตัวนะครับพวกนี้ก็สามารถร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยคุณได้ไมค์ตัวนี้ไปไม่ต้องไปซื้ออะไรแล้วนะครับชุดนี้6,000 บาทร้องเพลงได้เลยนะครับเรามาดูไมค์กันเป็นยังไงนะฮะ ไมค์จะเป็นแบบนี้นะครับ2ตัวจะมีสายยาวให้5เมตรนะครับแล้วก็เสียบ แล้วก็ร้องได้เลยนะครับ
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ
ครับพวกนี้ไมค์มีเอฟเฟกต์ Echo ในตัวนะครับไม่ใช้ก็ปิดได้นะครับเราก็ใช้ก็เปิดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่าตรงนี้ใช้งานยังไงนะฮะ โดย Power Mix ตัวนี้นะครับจะเป็น Power Mix 6 Channel นะครับจะมี2 Mono นะฮะ1 สเตอร์ส่วนตรงนี้คือเราจะต่อเข้ากับสายโทรศัพท์นะครับเข้ากับโทรศัพท์ได้เข้ากับโน้ตบุ๊กได้เข้ากับทีวีได้พวกนี้เรามีแถมให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันครับกับเพลงนี้นะ ว่าคุณภาพเสียงปรับตรงนี้ปรับยังไงตัวนี้จะเป็น EQ ในการปรับนะครับให้เสียงมันชัดขึ้นคมขึ้นอยู่ที่ตัวนี้เลย แล้วก็เร่งเสียงออกมา แล้วก็จะมีปรับ จะร้องเป็นคาราโอเกะได้เลยนะครับ ส่วนไมค์ลอยเราจะมาเสียบที่2ช่องนี้ นะครับแบบนี้เลยแล้วก็จะเร่งขึ้นมา ไมค์2ตัวเราสามารถเสียบ Power Mix ตัวนี้ได้เลยนะฮะใช้ร้องคาราโอเกะเปิดเพลงร้องได้เลยเล็กๆครับคุณภาพใช้ได้นะครับราคาประหยัดมากนะครับชุดนี้ ครับชุดนี้นะครับทั้งหมดอยู่ที่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับได้เป็น Power Mix 1ตัวนะครับตู้10 นิ้ว1คู่ผมแถมไปเลยไม้สายอีก2ตัวนะครับทั้งชุดนี้นะฮะ โอเคครับใครสนใจยังไงก็ติดต่อนะครับทางเพจร้านได้นะครับหรือว่าโทรหาผมได้เลยนะครับ085 333 7920นะครับทางร้านเรามีบริการส่งอยู่ต่างจังหวัดเราสามารถส่งถึงที่ได้เลยนะครับ แล้วก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับชุด 6,000 บาทชุดนี้นะครับที่บางคนอยากได้ชุดราคาประหยัดไม่ถึงหมื่นนะครับชุดเล็กๆแต่คุณภาพดีคาราโอเกะได้วันนี้ผมมารีวิวให้คนฟังแล้วนะครับชุดนี้อยู่ที่ 6,000 บาทกับชุดคาราโอเกะนะครับแล้วพรุ่งนี้หรือคลิปหน้าผมจะมีรีวิวแบบไหนให้ดูอีกเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ลองดูก่อนพี่ผมไม่แน่ใจครับ